สวัสดีครับพี่น้อง โอ้ พบกับช่องตั๋นอรรถพล ลำเพลิน Official นี่ครับ ตอนนี้เฮาก็ <laughs> อยู่
เถียงนาน้อยควายนาง
อาสม อาสมชั่วคราว พื้นที่หม่องนี้ แลงนี้สิเป็นที่จอดรถของทีมงานเฮาเนาะ เพราะว่ามันบ่มีหม่องแล้ว หม่องนี้แหละใหญ่สุดแล้ว น่าสิเต็มเลยเนาะแลงนี้
เย็ดเย็ดเย็ด
เขาเจ้าไปนอนไสกัน ทีมงานแดนเซอร์คือเห็นแต่รถ หรือหัวแต่มาฮอดบ่
ในวัด
จอดนอนหม่องใดเมื่อคืน
ในวัด
บ่ พ่อการจอดนอนหม่องใดเมื่อคืน ในวัดบ่
แม่นครับ
อันนี้บ่ไปอาบน้ำของเขาแม่นบ่
หลังเลขออกนี่ครับ
บุ้ย
ให้เลขออกแล้วก่อน ให้ต้องไปอาบกัน
เออ ล้างโชคล้างลาภเอา
มันสิเป็นการล้าง
แม่น
โชคล้างลาภเขาออก
แม่น
มันแม่นบ่ล่ะอ้าย อ้ายคิดจังใดกับความคิดของมันนี่
มันต้องแม่น
เอาอีหลีดิ
ตัวบอกนั่น
รู้ความหมาย
เฮาเชื่อเบิดตัว
นี่แหละมันบ่ได้นอนนี่เด้ ผมมันนอนตากแดดอยู่นี่บัด ผมก็นอนนี่เด้
ย่างไปปลุกมันเนาะ มันนอนเอาโชคเอาลาภเลย
นอนเอาโชคเอาลาภ
โอ้ย แม่นดอก
เลยบ่ยังมีโชคมีลาภเบิดนี่
นั่น ของแท้เลย
ถือกัตตาลีได้ไหม
ลอตเตอรี่
โอเค
กัดมันนวด
เอ เอ
นอนเถอะ
เอ้ย โอ้ย
อันมาฮอดจักทุ่มตีใด
เอาฮอด
พอพามาฮอด
ตี 3
มันฮู้เรื่องบ่นี่
ตี 3
แม่นขึ้นรถ
นอนจักทุ่ม นอนตีใดบัด
นอนตี 3
มาฮอดก็นอนเลย
แม่น
เดี๋ยวตี 3 เอง เดี๋ยวตี 3 เฮาเลิกงานได้ เว้าแนวใด
ตัว
กว่าสิเฮ็ดหยังแล้วก็ตี
ตี 3 สิตี 4 นี่ล่ะ เอามาตี 3 อีหลี
ขนาดเฮาอ้ายเมื่อคืน
กินข้าวแล้วไปเมื่อคืนนี่
ไอ้ฮอด ว่าเฮาสิได้นอนเมื่อคืนก็ตี 4 กว่าพุ้น
เฮาไปกินข้าวดิ
แม่น
บ่ทันกินครับ
บ่ทันกิน
แม่น
ข้าวเดี๋ยวนี้
เงินเบิดแล้ว
บื้อ
ข้าวเดี๋ยวนี้บ่ทันกิน
แม่น
เอาเงินโอนไปใส่เบิดโอน
ซื้อเลขไว้แล้ว
บุ้ย
ว่าไปอีก ว่าไปอีกดิ
เออ ขึ้นดอก
สาธุ
ได้ตัวใดตัวเด็ดๆ ฝากพี่ฝากน้องเฮาเด้อ
ครับพี่น้อง
เขาเจ้าได้รวยได้ปลดทุกข์
แม่น ย้อนเด้เนาะ
แต่เขาเจ้าได้ใช้หนี้ใช้สินได้เพียง
เออ
เฮ้ย เขาเจ้านอน
สึกว่าส่งเจ้าไหม
เขาเจ้านอนอยู่ เออ นั่น เออ เออ เป็นไงล่ะ
ค่อยๆ ค่อยๆ
เว้าแล้ว
มันเป็นเรื่องเป็นไร
เอาตัวไหน
เดี๋ยวเคลียร์ให้ เคลียร์ให้
เอาตัวไหน
เอาตัวมันสิออก
ตัวมันสิออกบ่
แม่น ตัวใดมันสิออก
นั่งสมาธิจะเข้า
เอา ให้
ให้ใบ้บ่
ให้ใบ้
ให้ใบ้บ่
ใบ้ตัวมันจังสิแม่น มันบอกตรงๆ บ่ค่อยแม่น
4
เดี๋ยว ใบ้แบบไหน
ใบ้แบบ
แล้วก็หาตัวท้ายใส่เอา
บุย
โอ้ บอกไงซั่น งวดนี้มี 4
มีสี่นะ นี่
มีสี่เขาแน่นอน
บ่รางวัลใดก็รางวัลหนึ่ง โอ้ มันมีจักรางวัลหลาย
บ่ เอาของรางวัลที่มันตัวหลักๆ เลขท้าย
สองตัว สามตัว
สองตัว
คิดว่ามีสี่บ่
เลขท้ายสามตัว
นี่คือการวิจารณ์เลขงวดนี้
ปรมาจารย์
อาจารย์เงาะครับ
อาจารย์เงาะฉายาต้องมีฉายาได้
เดี๋ยวคิดก่อน
ฉายา
ริวจิตสัมผัส เงาะโรคจิต เอ้า
เงาะโรคจิต
ริวจิตสัมผัสแล้ว
เงาะโรคจิต
เงาะโรคจิต เอ้า
ดีครับ ฉายา
โรคจิตครับ
ต่อไปต้องมาขอ คันมาถึงต้องมาขอนำเพิ่นเด้
แม่นครับ
อาจารย์เงาะโรคจิต
เอาลังเข้ามาครับพี่น้อง ลังเข้ามา
ดี ลังเข้ามา
ต้องให้เรียกว่าคนครับ จังลังเข้ามา
บ่ต้องรอพี่น้อง ลังเข้ามาด่า
บ่ เพิ่นสิมีอยู่สองแบบในการลังเข้ามา
จั่งใด
อันคันถืกนี่คือลังมา
มาขอ
มาเอาของฝากมา
ครับ
ครับ
อีกอย่างหนึ่ง
แต่คันบ่ถืกลัง
เอาค้อนเอาไม้
ลังก็มาค้อนเหมาะ นั่นล่ะ สองอย่างล่ะที่
40 เด้อพี่น้องเด้องวดนี้
พี่น้อง
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
อาจารย์
ใบ้แนวใดวะ
ใบ้แนวใด
40 เด้อพี่น้องเด้องวดนี้
แบบใดวะ
อย่าลืมครับ ยังพอมีเวลาอยู่ตอนนี้ครับ
ครับผม
ตอนนี้ก็
2 ชั่วโมง
บ่ายโมงไป
ถ้ากำลังเที่ยงครับ ตอนนี้ที่เขาถ่ายคลิป
เขายังบ่ปิดดอก ยังบ่ปิดแผงดอก
ครับ อย่าลืมครับ
คันถืกก็อย่าลืมบักหลาเด้อครับ
บู๊ย
อย่าลืมอาจารย์เงาะ
ใบ้เด้อครับ
ครับผม
ใบ้ เพิ่นใบ้นะครับ 40 ครับ ใบ้
ใบ้ตั้งแต่
มาหิว
แม่
แม่โดมมา อันใดนะครับแม่ อันใดหนอ
นี่จะบอกว่าคือดังแค่อาจารย์เงาะโรคจิต
อาจารย์เงาะโรคจิต
มาเอาเลขบ่ครับ
แม่โดมสนใจเอาเลขนำอาจารย์เงาะโรคจิตบ่แม่
ริวจิตสัมผัส
เอา
ริวจิตสัมผัสก็มี
แหละ
ริวจิตสัมผัสแล้ว
เขามีริวจิตสัมผัสดิ อาจารย์เงาะโรคจิต
กล้องเขาอีพ่อ กล้องเขาอีพ่อ
นี่ครับ เฮ็ดเวียกเฮ็ดโตมีประโยชน์
โอ้ย จับมันบายนั่นแหละ จับก็กลางคืนกลางเว็นบ่ได้บาย
บึ้ย คือว่าซั่น
โอ้ย คือดีดีครับ
นี่เดี๋ยวนี้บ่
ดีบ่เถียง
เที่ยงเนี่ย
แล้วไปใส่กัน ไปกัน ไปอาบน้ำบ่
ไป
ไปอาบน้ำ หมดจอดรถ
นี่ครับ หม่องนี้ครับ นี่แหละ เฮาสิจอดรถหม่องนี้นะครับ แลงนี้
อันนี้เขา อันมันเขาถุงเขาบ่นั่นเด้
แม่น ฮอดถุงเขาครับ
กินได้หลาย
ข้าวบ่กิน กินแต่กับ หามัน <laughs> เปลืองกับชิบหาย
กินหน้าบักหลาก็มีแฮงแล้ว
บื้ย
ยิ่งกว่ากินข้าวอีก
ผมดีใจที่แม่บอก มันรู้สึกแบบ รู้สึกมีคุณค่าขึ้นมาใน
บุย
ที่จะอยู่สู้กับโลกใบนี้ต่อไป
ในตัว
บุย
จากที่ที่จริงผมสิ้นหวังแล้วเดะ
เฒ่าก็มีหัวใจเด้
นี่
อีหลีมาได้ยินแม่เว้าจั่งซี้แล้วผมรู้สึกแบบ รู้สึกดี รู้สึกอยากสู้ต่อกับโลกใบนี้อีกเลย
โอ้โห
นี่เข้ามายังบักละ
ซั่วมันสิเกิดได้ซั่วสิใหญ่มาได้
เออ
สิฟ้าวไปหยัง
แม่นบ่
นี่ผมซึ้งเลยเดะแม่
ครับ
ยังหากินอีกได้ไกล
เว้าส่ำนี้ผมบรรลุธรรมแล้วเดะนี่
แม่น
บรรลุธรรม
ตั้งแต่เฒ่ากว่านี้ก็ยังหากิน
แม่นบ่ครับ
อือ
แม่เว้าส่ำนี้ผมสิประสูติตรัสรู้และปรินิพพานเลยเดะ
เดี๋ยวๆๆประสูติก่อนตรัสรู้กับปรินิพพาน
แล้วแล้วยังปรินิพพาน
นี่ครับแรกนี้นะครับพี่น้องครับอาจารย์เงาะโรคจิตเฮา
แม่เด้อ
ใบเรียบร้อยครับใบ
ไปแรงสู้ต่อไป
40
แม่ครับเดินทาง
ใบนั่นแหละใบ
สวัสดี
ปลอดภัยเด้อ
40
ครับพี่น้องกับช่องอาจารย์เฟิร์น
แม่เด้อ บ่
นั่น
Official
ย่างเด้อเป็นห่วง
อ้าย อ้าย อ้ายอาจารย์เงาะเปิดสำนักแล้ว
เปิดสำนักเด้อ
เอามาครับรักกันเข้ามาหลายๆครับพี่น้อง อันนี้ลูกศิษย์นี่
บุย
มาเอาเลขบ่ครับเลย
แม่นครับผมโอ้ยเฮ็ดเสียงใหญ่
ครับ เฮ็ดเสียงใหญ่บ่ ว่าแม่นสมรักคำสิง
อืม <laughs>
เป็นโม้ครับเป็นโม้
เอาเบิ่ง
มาเอาตัวใดลูกเอ้ย
หวยสิให้ตัวใด ก็ต้องอาจารย์ต้องเป็นผู้ให้สิมาถามลูกศิษย์ครับ
โอเคครับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้อง
แม่น
เอาลงไว้แต่
แม่ออกลาดแล้ว
โอ้ย
ได้เลขแล้วครับพี่น้องครับอย่าลืมนะครับ
สรุปแล้วซี่หยังก็
40
ใบ 40
โอ้ครับอาจารย์เงาะโรคจิตครับพี่น้องครับมีสองอย่างที่สิให้ครับเลขออกมานี่ถูกบ่ถูกก็ตามที่ผมว่านี่ครับ
ครับ ว่าจั่งใดก่อน
คันเลขถูกเอาของมาฝากมาต้อน
คันถูกก็เอาของมาฝากครับ
คันบ่ถูกเอาค้อนมาหม้อ
อืม
ก่อนน้องของมั่งสำนักกินเลย นี่ครับ คันเลขถูกก็มาบรร
โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์กด
มาบรรลุธรรม
มา
Subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆของตั๋นอรรถพล
ทำนุ
OFFICIAL สำหรับคลิปนี้ขอตัวปิดสำนักก่อนครับสวัสดีครับพ้อกันครับ4 โมงแลงครับรู้กันครับพี่น้องสวัสดีครับ
ปฏิสังขรณ์ครับ สำนักเพิ่นนี่ล่ะอันนี้เพิ่นอยู่แบบ รักษาการครับ ครับติดตามกัน